เนาะมันก็บอกข้างเดียวเลย เราไปยืนอยู่หันประมาณ เกือบชั่วโมงนึง
ว่าหันน่ะ
ขนาดแกฟ้องเออไฟอยู่หันละ
มึง ได้ยาซองยัง
ท่านใดท่านใด
หึ <laughs> กู ลุงเหลา
คือสายมันมีอยู่บ่เฮ็ดดอกคือแกว่าดอก
หึ
สายมันเก่ามันมี
มันพ่อบอลองดึงมึง
นี่
ดึงมึงมันถึงบอ
บ่นี่ดิสาย ไป ข้างหลังนี่
มันถึงบอ
พอดีได้อยู่กับสายนี้นั่นอยู่
เออ
ได้อยู่
เออ <laughs> กลัวแล้ว ปลาเราบอกมันมาขึ้นครับ มันฟังอยู่ครับแต่ว่ามันสงสัยครับมันบ่เสือ
ไปก่อนไปเบิ่งเลยแล้วครับไปยืน
เจ้าคือเวทเป็นบ่
เออเจ้ายังบ่เฮ็ดดอก
อัน สัปเหร่อสงสัยครับว่า ไอ เราจะทำน้ำมันทางเดียวนะครับถ้าเราอุดตัวนี้แหละ แล้วเอาน้ำมันเข้าดันแต่เฉพาะตัวนี้นะครับนี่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 
แกว่าให้อุดไว้โอ้ย
ตัวนี้เห็นหยัง
ฮะ
ตัวนี้เห็นหยัง
ไหนตัวนี้แกว่าให้หาแนวปิดไว้
ตัว ตัวนี้หาแนวปิด
เออ
แล้วก็ตัวล่างดันดันขึ้นอย่างเดียวแล้วก็
ดันดันขึ้นอย่างเดียว
ให้มันกลับทางเดียวครับ
คอยสงสัยว่าเวลาน้ำมันมันสิบ่พุ่งออกบ่ฮู้นั่นน่ะ
ฮะ
น้ำมัน
<laughs> แต่บักเบียร์มันก็ว่ามันต้องไป เอาซีนทางหนึ่งออกบักเบียร์ก็ว่าแล้วก็อุดทางนี้เลย
อืม แกก็สิบอกง่ายแท้
อืม
เมียนอยู่ไอ้หอยไอ้โฮมนั่นหอยไอ้โฮมนั่นอุดอุดอยู่แพ้อันกระบอกมันเป็นกระบอกทางเดียวมันก็แม่นแล้วเนาะ
ของกูกับอุดอยู่แพ้นี่คันนี้
เออ
คันนี้กับอุดอยู่แพ้ นี่ครับสัปเหร่ออยากทำแบบนี้ครับ <laughs> นี่ ของผมมันก็เป็นกระบอกทางเดียวครับนี่ มันเข้าทางเดียวครับเข้าทางเดียวแล้วมันก็กลับทางเดิมนะครับเวลายกลงมันก็ใช้น้ำหนักจากปากนะครับกด กดตัวมันลงครับ ปลาเราบอก <laughs> ปลาเราว่ายังไงเลย
ผู้ได้จ่ายค่าของให้เมื่อวานห้าร้อย
เอาให้มันอัดเดี๋ยว
ฮะ
ให้มันอัดเดี๋ยว
ปาดใจนะ
อืม
อย่าว่าอย่าปืนก็มีเงิน
<laughs> ใส่หนีมันแล้ว นี่ครับ <laughs> เอาจากไหน
นะใช้สองทางแหละเขามีสายอยู่
เอาจากไหน เอาไม่ใช่
ครับบ่ค่อยเสียใจมันสักแกสิให้ข่อยลองเฮ็ดนะได้บ่ได้ไปบอกแกนะสำคัญนะ ลองยา ลองยานะข่อยฮู้พ่นเลย
ลูกแล้วลูกแล้วมัน
ทั้งบอกทั้งยิ้มเนาะไอเสียมาไหนอันบ่บอกพร้อมยิ้มพร้อม
ว่าแล้วมันบ่ปากบ่ดีลูกแล้ว
ขับไปยืนแนมอยู่หันเป็นชั่วโมงเลยว่าหัน
อืม
ยืนให้กับบอกไปไปล่ำไปของแก
อืม
สัตว์ไปยังมันสิบ่ได้เสียกูนี่
เจอเลย
อยู่หันล่ะเอ้า เพราะว่าเออเสียก็เสียแล้วก็สิไปเฮ็ดก็เลยว่าสิ
อืม แล้วมันมาเสียเจ้าลูกแล้ว
เดี๋ยวเอาต่อแล้วก็สิบอกว่ามันบ่ได้ว่าซั่น
เออเออเฮาเจ้าเป็นบ้าบ่มันมันพุ่งว่าซั่น
เออ
บัดนี้พอเขาสิอุดลงมันบ่ลงแม่นบ่ล่ะ
แม่น
มันต้องเปิดดิกระบอกมันยังลง เอา เอาไปเฮ็ดจังซี่ลองกับกระบอกรถไถก็ได้ตัว เอากระบอกรถไถไหม
อืม
ถ้าอุดทางหนึ่งกันวะล่ะบิดทางหนึ่งกูว่ามันบ่ลงเลยกูว่ามันต้องมีลมออก
อืม
ถือว่าล่ะก็คือเขาเหยียดออกเหยียดเข้าจังซี่แม่นบ่
แกว่าตัวนี้น่ะบ่ได้อุดดอกหาแนวขันไว้ให้ให้
ขันจังไดเดี๋ยวนี้
ให้
กูถามนี่
บ่แม่นแกว่าให้เอาขันไว้ให้ลมมันออกมันเข้าได้นะ ข้อยก็ว่าน้ำมันมันบ่ออกบ่น้ำมันมันคนละทางก็ยังว่าน้ำข่อยอีกเอ้า แนวใดวะ
มันก็สิได้อยู่ใหม่ๆแม่นบ่แต่ว่าลมดิมันสิเป็นลม เวลาเวลาดูดเข้าล่ะ
แกว่าบ่ต้องย้านขี้ดินเข้าไปเวลามันลงมันก็ดันขี้ดินออกเพิ่นว่า เอาอีกแล้วเนาะ
<laughs> ว่าเราว่าเราต้มสัปเหร่อบ่นี่เฮ้ยเอาอีหลีอัน เอฟ ซี แนะนำมาเนี่ย สัปเหร่องงครับ อันยังไหนต่อ
เอาจั่งใด
สิไปต่อหรือสิพอส่ำนี้เกี่ยวมันได้บ่บ่มีเกี่ยวอันใดพรบ่
เชื่อมนี่แหละคือแกว่าติ
หึ
เชื่อมบ่ติ
เชื่อม
อืม ได้บ่
ได้แต่ว่า เสียดายของ ก็ต่อมันก็ตัวละห้าสิบบาทนึง
มันก็แม่นอยู่แต่ว่าเราถ้าเราสิเฮ็ดเดี๋ยวนี้น่ะมันบ่มีต้องไปตลาดอีก
หึ
ไปตลาดสิชนะแล่นไปแล่นมาบ่เนาะ แล้วสิไปอัดสายอีก
อ่ะจัดไป จัดไปเชื่อมก็เชื่อม จุกมึงได้บ่จุกมึงเอามาน่ะพอดีกันเลยเป๊ะ
มันก็บ่พอดีน่ะมันหลวมอยู่แต่ว่ามันก็มี
ถ้าก็เชื่อมปิดหัวนั่นแหล้ว
เออเชื่อมอ้อมบ่
อืม แต่ว่า คำว่าเชื่อมนั่นก็ต้องปิดหัวปิดเทิงแต่ฝุ่นแล่นเข้าไปทางในล่ะ กำเวียนมึงอีกแหละ แม่นบ่
สิเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิปิดอยู่ ปิดแบบใด เออฝากกันเฮ็ดเลย
เศษขี้เชื่อมแล่นเข้าไปอีกเหรอ สัปเหร่อกลุ้มใจแต่เช้าแล้วครับเขายังขาไก่อีหลีบ่
บ่
ฮะ
ฝนตกเลย
ฝนตก
พายุเป๊ะของเขาอีหลีวะเนาะ
ฝนตกเกี่ยวเขาอะไรวะไง
บ่พายุแม่นๆของเขาอีหลียี่สิบแปดก็ว่ายี่สิบแปดเนาะ
อืม
แล้วทำอีกแล้วคึมๆ
มันคือบ่บอกเลขนะว่าพวกไอ้พยากรณ์อากาศนี่
เขาว่าบ่แน่นะนี่
อืม
ปากเฮานี่ได้เฮ็ดไหม เขามาทวงมันขึ้นมาบ่ได้บ่
เกี่ยวไอ้เบิ้งนี่ลุงหมดเลย
อันนี้มันคำขี้ดินเด้
ฮะ
อันนี้มันคำขี้ดินนี่
จะได้ขับกี่ดิน
โอ้ยเฮาบ่ได้เกี่ยวเขาล่มหรอกไปหาซีเรียส
เอามาไปนี่
เฮาบ่ได้เกี่ยวเขาล่มดอก
ชอบอยู่งอกไปทั่ว
เฮาเกี่ยวแต่เขายืน นี่มันต้องมีการ์ดนอกซอย
ไม่ต้องห่วง
จัดการ
เอาเลย
สายมันถึงบ่นี่
เอาอยู่มั้ง
เส้นน้อยบ่นี่
เป็นน้อย
สายอิหยังวะอันนี้สายยกท่อบ่แม่นบ่
ให้ยกพอ
สายยกท่อไป สายกระบอกมันล่ะ สายกระบอกเก่าล่ะ
มันขาดอยู่สัน
สั่นแรง อิหยังวะคือว่าสั่นวะ คอก็ส่ำเก่าคือสิว่าสั่น
ตะกี้มันแพ้มันอยู่ใส่ดอกอยู่ข้างล่างอยู่พุ่น
บ่ก็เข้าใจอยู่ก็สามทางเอามารวมกันน่ะมันสิบ่ได้บ่
ได้อยู่สาม ร่วมเลย
เออ คือว่าซั้น
แต่ว่าเขาเอาอันนี้ใส่ลงมาหันมันงอลงมาพอดีนะ งอมึง
งอพอดี มึงเข้าใจบ่มึงต้องใช้สามทาง มึงต้องใช้ทั้งหมดหกเส้น
หูอยู่ก็เอาตัวนี้มาต่อกับตัวนั้นจะเข้าใจบ่
ต้องต่ออีก
บ่ต่อสิเฮ็ดจังได ก็อันนี้เป็นเมียนหลักเนาะลงมาสองเส้นแม่นบ่ก็มาขันใส่สามทาง ก็แล้วตัว
อ่ะ สรุปว่าเชื่อป๋าเหลาอาจารย์
บ่เสียนะ ไอ้เสียบ่
บ่ค่อยเชื่อ ลุงเหลามันลื่นลุงเหลามันลื่น
เสียอยู่เสียแนวอื่นเอาให้โรลิกบ่ให้เสียบ่
บ่ค่อยเชื่อ
เพราะว่าแกบ่เฮ็ดแหม
เก็บไว้
เอาอีหลีเนาะแต่ว่าวางไหน
ก็บ่เข้าใจว่าระบบซีลนี่ บักเบียร์ว่าต้องแกะซีลทางหนึ่งออกมันจั่งสิเฮ็ดได้
อืม ลูกชายเว้าอย่างหนึ่งพ่อเว้าอย่างหนึ่งเนาะ
อืม แต่บักเบียร์ก็บ่เฮ็ดบัดนี้
อืม
เออ
คันใหม่แกแกยังมาเฮ็ด
เออ
เอา
หรอ
ไม่ให้ใครเฮ็ดแนวใดวะ
บ่ รึรึเราสิเฮ็ดอันนั้นวะมันสิแต่ว่ามันก็ต้องต่อคือเก่าก็บ่มีประโยชน์ ถ้าถ้าสมมุติว่ามันเฮ็ดได้อยู่เลยแต่ว่า เราต้องต่อเส้นนี้กลับไปถังเลยคือเก่าก็เราได้เสียคือเก่าถูกบ่
อืม แม่นจะได้ให้เขาแพ้อีกบ่
เวลาเราปล่อยลงปึ๊บเราต้องปล่อยให้ลมให้ดันมันกลับไปถังสิได้
อันนี้เขาต้องเฮ็ดใหม่กันมันเฮ็ดจังไดมันยังสิปรับได้วะ
ปรับบ่ได้บ่นี่
อิหยัง
ปรับบ่ได้วะ
ปรับได้เป็นหยังบ่ได้
ปรับได้ก็ต้องถอดออกมาหมุนแล้วยังสิปรับได้
อ๋อเออเนาะ
เกี่ยวเล็งเขามีอยู่ตัวนั่นเด้ ตัดมันจังไดวะ
หึ อิหยังอีก
อืม
ของกูมันเป็นจั่งใดกูก็ลืม
มันหมุนตัวนี้แม่นบ่
อืม
ตัวนี้คืออิหยังวะมันหมุนนี่บ่นี่
อืม
นี่หมุนนี่ ตัวใหญ่
บ่มันมันอยู่ตำแหน่งหน้าคือหยังนี่
อืม มันแค่ไหน
หน้ามึงสิปล่อยลงจั่งใด
เอาหูหม้องไปซื้อร่มหลายแล้ว
หึ
แกบอกเรา
อืม
ไปเห็นแกเว้าโทรศัพท์อยู่
อืม
แกว่ากูไม่อยากบอกหลายนะมันยืนฟังอยู่นี่เพิ่นว่า
<laughs> อาจารย์ใหญ่ย้านลูกศิษย์ได้ดีครับ อั่น หลวงพ่อเหลาย้านสังกะรีได้ดีครับ
หม้องไปซื้อร่มอ้า
สัปเหร่อ
อยู่ประโคนไชนี่แหละแกบ่บอกเราซื่อ
หึ อยู่ไสมันก็มีอยู่ร้านไผเลิศติ
ๆมีอีกร้านหนึ่งอยู่
หึ เฮดเดอร์ส่ำนั้น อ่ะเอาต่อเอาจั่งใด สิเฮ็ดหยังก่อนฟ้าวเฮ็ดมื้อนี้ต้องได้แล่นเดะนี่
เฮ้ย
มื้อนี้มึงต้องได้แล่นเดะมึงแล้วเบิดแล้วเดะนี่
ก็สิเดินระบบให้เลยก็สิให้เฮ็ดอันนี้แล้ว
หึ
ทำไม่ ใส่คำนี้นี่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 
ค่ำแล้วมึงสิเอาลงจั่งใดมึงต้องเบิ่งระยะมึงเดะ
ใส่
มึงสิเอาลงจั่งใดเอ้า
เอาลงแบบไหนว่ามันหมุนได้บ่อั่นบ่ ฮะ
ตัวนี้ เมื่อคันนี้มันก็ปรับได้อยู่เดะ นี่
ปั๊บนี่บ่วะมันนี่บ่วะ
อืมของกูมันเป็นเกลียวมันแทงลงล่างเนาะ
นี่ตัวนี้มันต้องหมุนนี่นี่
ยับไปอยู่นี่มันจังบ่หนักคือเจ้าวะ
อืมมันบ่ฮ้องดอก
มันจะเป็นยังเยอะเดี๋ยวเฮ็ดมาดีเขาก็เชื่อม
เอา เอาหม้องมันเลี้ยวก่อนหม้องยากยากก่อน
เอาได้ได้ได้
หม้องไหนมึงยากอะนะ
ท่อใส่ท่อเขาเนาะ
อืมเดี๋ยวรอใส่ท่อเข้า เสาถักมึงก็ยังบ่ทันมีอยู่มึงสิเอาจั่งใด
เอาเหล็กอีหยังวะมาเฮ็ดเสาทาง
หึ
เราทำนะทำท่อนะ
เนี่ย อืม
เดี๋ยวมันอยู่ในท่อ
ขาเอาขาลอกกูนี่มาใส่นี่
เอาเขาเอาวะ
นี่มึงเอาขาลอกสามเหลี่ยมกูตั้งทั้งรถมึงเลยเนี่ย เอา เอฟ ซี แนะนำซอยมาบอกมาแหน่ครับ <laughs> สงสัยเหมือนกันครับ ผมก็สงสัยครับ แต่ว่า ในความคิดผมว่ามันทำไม่ได้ มันสิ เวลามันกลับลมมันก็ต้องมากวน มันก็ต้องดูดออกดูดเข้า เดี๋ยวรอติดตามครับ
เพราะว่าจะบ่ได้ไปเที่ยวหรอกของสุรินทร์
พบพ้อกันคลิปหน้าครับ